ลอยกระทงบ้านในสระน้อย ด้วยใบเงินไหลเงินไหลมาเทมาเงินไหลมาเทมานะคะ อ่าลอยกระทงลอยกระทง ลอยกระทงบ้าน นะคะลอยกระทงบ้านในสระน้อย เงินไหลไปเทมาค่ะ อ่า กระทงกระทงบ้านนะคะด้วยใบเงินไหลนะคะ วันเพ็ญเดือนสิบสองลอยกระทงในสระน้อย ลอยกระทง ลอยกระทงบ้านสระน้อยของเราปลอดภัยที่สุด ปลอดภัยปลอดภัยที่สุด ปลอดภัยปลอดภัยที่สุด นะคะลอยกระทงบ้านในบ้านนะคะ โรคตอนโควิดเราก็ไม่กล้าไปลอยไหนเราก็ลอยลอยในสระน้อยบ้านของเราเองนะคะตั้งจิต อธิษฐาน ขอให้ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างถึงจะเป็นสระน้ำน้อยๆนะคะของเรานะ น้ำก็นะคะน้ำก็ไหลไปเทมานะคะ ตอนนี้มีใบนะคะ เราก็อธิษฐานเห็นไหมคะ นี่นะคะที่ใช้นะคะ อ่านี่นะคะ ลอยกระทงนะคะลอยกระทงน้อยนะคะลอยกระทงบ้านนะคะสระน้อย สระน้ำน้อยๆของเราปลอดภัยที่สุดนะคะ ปลอดภัยปลอดภัยที่สุดนะคะ ค่ะขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขนะโรคภัยไข้เจ็บก็หายไปหายไปนะคะ กระทงน้อยของเราก็ปลอดภัยนะคะ นี่นะคะน้ำก็ได้ยินเสียงน้ำนะคะสบายใจนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ใบไม้ก็ไปมาไปมานะคะ ค่ะนี่นะคะใบไม้นะคะบ้าน บ้านน้อยนะคะ บ้านน้อยหลังนี้ ก็จะลอยไปตามน้ำในสระนะคะน้ำในสระของเรานะคะ นี่ค่ะให้มาฟังเสียงน้ำเสียงน้ำด้วยนะ เสียงน้ำด้วยนะคะ ค่ะ นี่นะคะมีต้นไม้เหมือนธรรมชาตินะคะเราไม่ต้องไปที่คลองใหญ่ เราปลอดภัยอยู่ที่บ้านสระที่บ้านของเราเองนะคะปลอดภัยปลอดภัย บ้านน้อยนะคะลอยที่บ้านนะคะด้วย ด้วยใบไม้เงินไหลไม่ต้องไปตกแต่งอะไรมากนะคะร้อยเสร็จเราก็เอามา มาใช้มาดูนะคะอย่างสวยงามสวยงามนะคะอ๋อนี่แหละค่ะเป็นอุปกรณ์นะคะชาวบ้านชาวบ้าน เป็นหินนะคะเป็นไม้ไผ่เราเอามาทำธรรมดาธรรมดานะคะค่ะขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ ค่ะสุขสันต์สุขสันต์นะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความสุขนะคะ ไปแล้วค่ะ